สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่3นะครับพฤศจิกายน 2567 นะฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์สีแดงนะครับจะมาลงฮานอย2ฮานอยต่อคลิปนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวดูไปก่อนนะถ้าเกิดมีคนดูน้อยก็จะแยกเป็น2ฮานอยเหมือนเดิมนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นพันขึ้นไปก็จะโอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคิดว่าทุกคน คงยังไม่รู้เท่าไหร่ว่าอาจารย์ลงคลิปละ2ฮานอยนะครับประมาณนี้นะช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับฮานอยเฉพาะกิจก่อนนะครับออก4 โมงเย็นนะ ออก4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับ4 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับเราก็จะทราบผลแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้ให้012โอ้ มา9อ่ะ หลุดนะครับเมื่อวานนี้นะมา9นะให้0กับ1นะครับมา9เลย คู่เจาะเข้าไหมคู่วินเข้าไหม79เข้าคู่วินนะ79แต่49ไม่เข้านะครับประมาณนี้นะครับอ่ะสรุปแล้วก็คือหลุดนั่นแหละประมาณนี้นะครับเรามาชมของวันนี้นะครับ ชมของวันนี้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ2กับ3นะครับ1 2 3เด่นนะเน้นที่2กับ3นะครับ2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะครับ2 5 2 6 2 7 2 8 2 9นะครับ ถ้า3มาก็3 5 3 6 3 7 3 8 3 9เรียงกันไปเลยนะ ถ้า1มาล่ะถ้า1มาก็จะเป็น ที่5 6 7นะถ้า1มาก็เป็น5 6 7แล้วกันนะครับ5 6 7นะถ้า1มานะครับ โอเค ตัวเท่านี้เนาะ เนี่ยขอเน้นที่3นะครับ3นะครับ ถ้า1มาก็5 6 7ถ้าตัวอื่นมาก็เหมือนกันนะครับ5 6 7เหมือนกันนะ5 6 7นะครับ ตามนี้นะครับ5 6 7นะ5 6 7 5 3 3 5 6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9นะครับตามนี้นะครับ ครับ ถ้า1มาก็1 5 1 6 1 7นะครับครับ มาดูใกล้ๆหน่อย ครับ เด่นจะอยู่ตรงสีเขียวนี่นะ ครับสีเขียวนี่นะครับ ส่วนหนึ่งถ้าใครชอบหนึ่งก็จัดไป5 6 7นะครับอันนี้ชุดวินนะชุดวินนะครับ ขอเน้นที่3นะครับรูดวิ่งนะ เราที่3เป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ3เป็นหลัก เอา ครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วฮานอยเฉพาะกิจออก4 โมงเย็น ถึง4 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับใครจดใครสนใจก็ รอชมแป๊บหนึ่งนะครับจะต่อเนื่องกันเลยนะครับกดเอานะครับกดเอานะ ครับ โอเคนะครับโอเคนะเดี๋ยวจะลบออกก่อนนะเป็นฮานอย กาชาดนะครับ ฮานอยกาชาด อันนี้เอาคืนสภาพเก่าก่อน คืนสภาพเก่าก่อน ครับเราก็มาดูกันนะครับฮานอยกาชาดนะครับก็ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันต่อเลยนะลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยกาชาดนะครับออก4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับออก4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับ ฮานอยกาชาดออก4 โมงเย็น เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ จัดระเบียบก่อน จัดระเบียบก่อน ครับเราก็มาชมกันนะครับคราวนี้เนาะ มาชมกันเลยชมกันเลย5 กับ 6นะครับ4 5 6นะฮานอยกาชาดนะ4 5 6นะครับ 4 5 6เน้นที่5กับ6นะ59 50 51 52 59 95 50 05 51 15 52 25 53 35นะครับ ส่วน6นะครับ6ก็96 69 06 60 16 61 26 62 36 63นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ4นะถ้าเกิดใครชอบเลข4ก็คู่กัน901นะครับ ครับตามนี้นะครับ เอาเรามาขยายขึ้นให้มันโตๆหน่อย1 2 3 4โอ้ใหญ่ไปเนาะ เอาแค่นี้ก็พอ ขอเน้นที่5นะเลขคี่นะ5ครับมานี่นะครับ901ใช่ไหมเราเน้นตรงนั้นครับ เราก็ไปดูที่901ถ้า4มาก็49 40 41นะครับตามนี้เลยนะครับ49 40 41นะครับ59 95 50 05 51 15ใครจดเรียบร้อยแล้วก็ไปได้นะครับ52 25 53 35นะครับ69 96 60 06 61 16 62 26 63 36เป็นตัวรองนะ ถ้าใครชอบเลข4ก็49 94 40 04 41 14นะครับ ชุดวินก็5กับ6 9 0 1 2 3นะครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่5เราก็มาดูที่5เป็นหลักนะครับ59 95 50 05 51 15 52 25นะครับ69 96 60 06 61 16 62เอ้ยถึง61นะครับอันนี้ชุดวินไอชุดวินกับตัวรองนะครับตามนี้นะครับ เราเน้นที่5นะครับ เราก็เอา5ไปใช้นะครับ จะรูดจะวิ่งก็ตามสะดวกนะครับตามนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วฮานอยกาชาด จดไปเลยครับจดไปเลย ครับตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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  ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคง มั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขครับสวัสดีครับ